สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องเย็บด้วยมือนะคะ วันนี้ช่องเย็บด้วยมือก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องเย็บด้วยมือนะคะ วันนี้เราจะมาสอย ซิกแซกนะคะ ซิกแซกชายเสื้อค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์เสื้อก่อนนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวติดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะจะมาเย็บชายนะคะจะมาสอยชายเสื้อนะคะ เราเรียกว่าการสอยซิกแซกนะคะ เป็นยังไงคะ สีอ่อนหวานนะคะ มาดูวิธีการสอยซิกแซกกันค่ะ เดี๋ยวจะไปใกล้ๆกล้องนะคะ นี่ค่ะ คือตะเข็บที่เราจะสอยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ด้านในนะคะของเสื้อ เอาละค่ะ ได้นะคะ วันนี้เราใช้ด้ายสีชมพูนะคะ ไม่ยากนะคะ สอยซิกแซก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนสอยเลยนะคะซิกแซก นะคะ มีแต่สอยธรรมดา วันนี้เราก็จะสอยซิกแซกให้ดูนะคะ เริ่มที่ตะเข็บตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แทงไปตรงที่รอยพับค่ะ 1 เข็มค่ะ แล้วดึงขึ้นมานะคะ ได้หลุดซะแล้วไม่ได้ผูกปม ผูกปมสนิทนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมาค่ะ แล้วก็คล้องหัวเข็มสักอันนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อให้ด้ายเขาอยู่ตัวนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะไขว้มาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไขว้มานะคะ ไขว้มาเป็นมุม 45 นะคะ ประมาณ 1 เซนนะคะ หรือน้อยกว่า 1 เซนก็ได้ แล้วแทงไปที่ผ้าค่ะ ดึงค่ะมาทางด้านขวานะคะ จากนั้นก็ทำไปตรงข้ามค่ะ เฉียงค่ะ 45 เหมือนกัน แล้วก็ไปจิกผ้าที่มุมด้านที่เราพับไว้ค่ะ แทงสะกิดผ้านิดนึงแล้วดึงขึ้นมาค่ะ นะคะ ดึงขึ้นมา ได้ไปติดกันซะแล้ว ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เป็นแซกนะคะ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน ความกว้างก็อยู่สักประมาณ 1 เซนหรือน้อยกว่า 1 เซนก็ได้ นะคะ อันนี้จะทำเล็กทำใหญ่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ทำนะคะ จะเอากว้างขนาดไหน แต่ก็ให้มันเหมาะสมละกัน ก็แทงข้ามมาอีกค่ะ มุม 45 เช่นเดียวกัน นะคะ สอยซิกแซกมันก็จะมีปมนะคะ เขาเรียกว่าด้ายไขว้ให้ด้ายไขว้กันถึงจะสวยค่ะ หลักการของซิกแซกก็จะมีอยู่2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1ด้ายจะต้องไขว้ ข้อที่ ช่องไฟจะต้องสม่ำเสมอนะคะ แซกถึงจะสวยค่ะ นะคะ ไม่ยากค่ะ เราก็สอยให้ดูหลายตัวแล้วนะคะ ไปดูเทปของเราได้นะคะ การสอยซิกแซกนี่มันก็สวยแสดงฝีมืออีกแบบหนึ่งนะคะ ของการสอย จะทำให้ผ้าเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่าลืมของหลักการซิกแซกคือช่องไฟต้องสม่ำเสมอ 2 ด้ายต้องไขว้กันนะคะ นี่ค่ะ ดึงมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะสอยอย่างเงี้ยไปนะ ยังมองไม่ชัดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สอยอย่างเงี้ยเรื่อยไปจนหมดหลุมผ้าที่เราต้องการนะคะ แทงค่ะ แล้วดึงไปทางขวาค่ะ ไขว้มานะคะ ลืมค่ะ ไล่เลี่ยกันนะคะ ไขว้มาค่ะ แทงค่ะ นะคะ สะกิดผ้านิดนึง ดึงค่ะ สะกิดผ้านิดนึง ดึง เอาให้มันพออยู่อะค่ะ นะคะ นิดนึง ให้เกิดความสวยงาม แทงสักเข็มนะคะ ดึงค่ะ เห็นไหมคะ ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ดูนะคะ มุม 45 เหมือนกันนะ แทงค่ะ ดึงค่ะ แทงแล้วนะคะ ดึงค่ะ เห็นไหมคะ ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ แทงค่ะ แล้วดึงค่ะ ไปที่เราพับไว้ค่ะ ดึงค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวที่เหลือจะเย็บไปหมดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ มองชัดไหมคะ สวยงามค่ะ แต่ที่จะให้ดูช่วงที่เราทำเสร็จแล้วยาวๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ นะคะ สอยซิกแซกนะคะ สอยซิกแซกวันนี้ก็สอยให้ดูแค่นี้นะคะ และพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ สอยซิกแซกค่ะ เดี๋ยวจะสอยให้หมดนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ สอยซิกแซก ก่อนจะไปก็โชว์เสื้ออีกหน่อยหนึ่ง นะคะ สีเหลือง สีนมเย็นอ่อนหวานค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ กันนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ